สวัสดีครับ FC มื้อนี้มาพบกันในวันที่ 17 มีนาคม 2568 ครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็สินำเลขดับบนเดินดีมาให้ FC ได้รับชมก่อนเลยครับเนาะ เพราะว่าสูตรหลัก 10 และหลักหน่วยยังบ่เสร็จครับเนาะ ยังบ่เสร็จ FC บางท่านก็อยากจะรับชมเลขดับก่อนนะครับเนาะ ก็มี แต่บางท่านก็อยากเบิ่งเลขหลักนะครับเนาะ แต่ว่าก็ขออภัย FC ทำยังบ่เสร็จนะครับเนาะ เพราะว่างวดที่แล้วมาตัวกลับครับเนาะ นี่ครับ เขามาตัวกลับหมดเลย มาไม่ตรงหลักนะครับเนาะ ก็เลยจะได้หาใหม่ครับ จะได้หาหลักใหม่ทั้ง 10 ทั้งหน่วยเลยครับ สูตรพวกนี้ก็จะได้พักงานไว้ก่อนนะครับเนาะ พักงานเอาไว้ก่อนครับ ตามนี้เลย ก่อนไปรับชมขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเฮามาเบิ่งเลขดับอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาผ่านหมดทุกสูตรนี่ครับ ผ่านหมดทุกสูตรเลย มีอยู่ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 สูตรผ่านหมดเลยนะครับ ดับ 10 หน่วยก็ผ่าน ดับร้อยก็ผ่าน ดับหลัก 10 ก็ผ่าน ดับหลักหน่วยก็ผ่านครับ ผ่านหมดเลย มาผ่านสองงวดซ้อนๆ แล้วที่ว่าผ่านหมดทุกสูตรเลยนะครับ งวดนี้เฮาติดตามสูตรเก่าหมดทุกสูตรนี้ครับเนาะ ว่าสิได้ตัวใด มาเบิ่งกันเลยครับเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ดูกันเลย สูตรดับ 10 หน่วยก่อน มีอยู่สองสูตรนะครับเนาะ ดับ 10 หน่วยมีสองสูตรงวดที่แล้ว งวดที่แล้วดับที่เลข 0 เลขที่ออก 563 563 เลข 0 ดับ 10 หน่วยผ่าน นี่ครับ เพราะว่า 10 หน่วยมี 6 กับ 3 แค่ 6 กับ 3 นี่ครับ ผ่าน ยังไม่มีการหลุดนะครับ ยังเดินดีๆ อยู่ ดับ 10 หน่วยสูตรนี้อย่างเนาะ งวดต่อไปเป็นงวดที่ 26 ถ้าเดินต่อ วิธีคำนวณ ผมสิบ่ซี้ เพราะหลายสูตร FC ผมสิบ่ซี้ FC ก็ไปย้อนเบิ่งเอา แต่ว่าผมตรวจสอบตำแหน่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลัก 10 ตัวนี้ใส่หลัก 10 เลขหมุนครั้งที่ 2 บวก 7 นะครับ หลัก 10 หมุนครั้งที่ 2 ก็คือเลข 2 แล้วก็บวก 7 คงที่ 2บวก7เป็น9ดับ9วันนี้ ดับ10หน่วย9 FC จะเอาอยู่หรือไม่อันนี้ก็จะพึ่งเสือเลขดับจนกว่าสิลงเลขเด่นแล้วก็เลข หลักทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ครับนะเฮาเก็บไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลงเลขหลักเลขเด่นเลขอะไรเลยนะครับนะเอาไว้ให้ FC เก็บไว้เป็น แนวทางก่อนอย่าเพิ่งเชื่อ 100% นะนะ เก็บไว้ ก่อน ใครที่มีดีๆก็เก็บเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งตัดสิน ตอนนี้เอามาให้ดู บางครั้งสูตรบางสูตรก็อาจจะหลุดก็ได้นะเนาะ สูตรที่สองงวดที่แล้วดับเลขหนึ่ง10หน่วย ก็เอาอยู่นะเนาะเอาอยู่ เลขที่ออก563นะครับ ผ่านแต่ว่าตัวนี้เคยหลุดมาหนึ่งครั้งครับตัวนี้เคยหลุดมาหนึ่งครั้งแล้ว หลักหน่วยครับ หลุดที่หลักหน่วยแต่ว่าผมก็ใส่งานต่อให้เขาครับเขาก็ยังเดินดีอยู่ เขาก็ยังเดินดี นะ งวดต่อไปงวดที่28 28หลุดหนึ่งครั้งครับ27งวดหลุดหนึ่งครั้ง ผ่าน วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อย เลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกสองของที่ ครับตามนี้เลย หลักแสนคือเลข7หลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลข5เลขกับบวกสองของที่7บวก5เป็น12ได้2 2บวก2เป็น4ดับไปที่เลข4งวดนี้ FC จะเดินต่อหรือไม่ดับ10หน่วยเลข4เอาเบิ่งสูตรดับหลักร้อยต่อเลยนะละสูตรดับหลักร้อย ดับหลักร้อย ดับหลักร้อยที่มีอยู่3สูตรงวดที่แล้วกับผ่านงวดก่อนกับผ่านนะละเอางวดก่อน บ่ผ่าน ผ่านงวดที่แล้วนะละ ผ่านงวดเมื่อวานนี้นะละ งวดก่อนน่ะหลุดอยู่1สูตร สำหรับสูตรนี้ก็เดินดีลงแต่งวดนี้แล้วละก็เดินยาวๆยังบ่หลุดครับ งวดที่ผ่านมาดับเลข7เลขที่ออก563ครับ ผ่าน ผ่าน ใส่เครื่องหมายเลยครับงวดต่อไปงวดที่35วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่ หลักหน่วยครั้งที่3บวกหลักร้อยครั้งที่4ครับหน่วยครั้งที่3บวกร้อยครั้งที่4ตามนี้เลย หน่วยครั้งที่3คือเลข7ร้อยครั้งที่4คือเลข3ครับ7บวก3เป็น10ได้0ตามนี้เลย ดับเลข0หลักร้อย สูตรแรก เอาบางสูตรที่2สูตรที่2สูตรนี้เคยหลุดมาหนึ่งครั้งเหมือนกันเนี่ยผมเห็นสถิติเขาดีครับสถิติเขาดีเขาหลุดแค่ครั้งเดียวก็เดินต่อนะครับเดินยาวๆมาอยู่ แล้วก็ขามาฟังนี่ครับเนาะยังเดินอยู่นะครับวันที่แล้วดับไปที่เลข8เลขที่ออก5 6 3ผ่านงวดต่อไปจะเป็นงวดที่35ครับ ผ่าน ดับหลักร้อยผ่านแต่หลุดครั้งเดียวเท่านั้นเดินมาแล้ว10กว่างวดละ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่1บวกกัน2ครั้ง หน่วยครั้งที่1ก็คือเลข5นี่ครับบวกกัน2ครั้ง5บวก5เป็น10ได้0ดับไปที่เลข0วันนี้ครับ ดับที่เลข0หลักร้อย เป็นสูตรที่2ที่ได้เลข0 2 0เลย เอาเบิ่ง สูตรที่ งวดที่ออก377หลุดครับ สูตรนี้ก็ลงให้ FC ต่อ ก็เดินมา2งวดแล้ว งวดที่แล้ว ดับเลข6ครับก้อนก็ดับ6หลุดแค่งวดนี้ครับเนาะ เลขที่ออก5 6 3ผ่าน หลังจากที่หลุดผ่าน2งวดแล้วครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่28เดี๋ยว27งวดหลุด1งวด วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักแสนของรางวัลที่1บวก8ของที่ แสนของรางวัลที่1ผมก็ลืมเขียนครับละขออภัย ครับ หลักแสนก็คือเลข7 7บวก8ครับ7บวก8เป็น15ดับ ไปที่เลข5ครับดับไปที่เลข5จะเดินต่อไหมสูตรนี้ครับละ แต่ว่าเขาเดินมาแล้ว2งวดหลังจากหลุด เอามาเบิ่งสูตร ดับหลักสิบ ดับหลักสิบบ้าง ดับหลักสิบ สูตรนี้ก็ยังเดินดียังบ่หลุดนะครับยังเดินดีๆนะครับเดินดีอยู่นะครับจนขามาฟังนี่ ฟังนี่สุดหน้ากระดาษครับสุดหน้ากระดาษทั้งสถิติทั้งลงช่องจริงนะครับ ลงช่องจริงจะมีเครื่องหมายสีแดงครับ ยังเดินดีอยู่ดับหลักสิบตัวนี้ งวดนี้จะเอาอยู่หรือไม่นะละ ลุ้นกันต่อ งวดที่ผ่านมา ดับที่เลข1เลขที่ออก563ผ่าน ผ่าน ดับหลักสิบ ผ่านงวด นี่ให้มาเบิ่งวิธีคำนวณนะครับ งวดใหม่ เอาที่ใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่3บวกกัน3ครั้งนะครับหลักร้อยครั้งที่3คือเลข4นะครับเลข4ผมเขียนเอาไว้แล้ว4 4 3 12ดับไปที่เลข2วันนี้ ดับเลข2จะเอาอยู่หรือไม่งวดต่อไปเป็นงวดที่35งวดที่35ยังบุรุษ เดินมาแล้ว34งวด บนสูตรที่2ดับหลักสิบสูตรที่2สูตรนี้เคยหลุดมา1ครั้งสถิติเขาดีเขาเดินมาจน งวด ที่26เขาหลุดนี่ครับเดินมา25งวดนะละรวมสถิติด้วยนะครับงวดที่26หลุดเขาก็เลย ยังใส่งานต่อเพราะเขาหลุดครั้งเดียวให้โอกาสเขา หลังจากนั้นเขาก็ยังเดินนี่ครับเดินดีอยู่ งวดที่แล้วดับที่เลข7เลขที่ออก563ผ่านดับเลข7นะก็แต้มเดียวครับเนาะ เกือบไม่รอดนี่ครับเกือบไม่รอด เฉียดฉิวดับ7 6มางวดต่อไปงวดที่35งวดที่35จะเดินต่อหรือไม่สูตรนี้ วิธีคำนวณเท่าที่ใส่ หลักสิบของรางวัลที่1บวกกัน3ครั้ง นี่ครับหลักสิบของรางวัลที่1บวกกัน3ครั้ง10ของรางวัลที่1ก็คือเลข6ครับเลข6 6 6 3 18ดับ8เอาตัวท้ายนะครับเนาะ ตัวท้ายนี่ครับ ตามนี้เลย ที่งวดนี้ดับไปที่เลข8หลักสิบ จะยังเดินดีไหม ครับสูตรที่3สูตรดับหลักสิบสูตรที่3ตัวนี้ก็ เดินดีขึ้นกันแต่ว่าก็หลุด หนึ่งครั้งแล้วเพราะเขาก็เดินยาวๆนี่ครับเดินมายาวๆนะครับจุดหน้ากระดาษฝั่งนี้ยังบ่หลุดขามมาฝั่งนี้หลุดนี่ครับหลุดงวดที่ออก843นี่ครับหลังจากนั้นเขาก็เดินมานะครับเพราะว่า38งวดเขาเดินมา38งวดแล้วงวดที่39เพิ่งจะหลุดนี่ครับ ก็เดินต่องวดที่40เดินต่อมาอีกหลายงวดอยู่นี่ครับ5-6งวดแล้ว7งวดแล้ว งวดที่ผ่านมาดับเลข9แล้วละหลักสิบเอาอยู่นี่ครับ กระแสเลข9แรงมากงวดที่แล้วนี่เอาอยู่แล้วละ เอาอยู่ งวด ที่ผ่านมา563ผ่าน งวดต่อไปเป็นงวดที่47งวดที่47นี่ครับ ผ่านครับละ วิธีคำนวณ ตัวนี้เขาจะใส่หลักหน่วยของรางวัลที่1บวกหลัก10หลัง หน่วยของรางวัลที่1ก็คือ เลข3เนี่ยเลข3หลัก10ล่างที่ออก32ก็คือเลข3เนี่ย3บวก3เป็น6ได้เลข6ครับเนาะ ได้เลข6จะเดินต่อไหมนะครับ หลุดหนึ่งครั้งสูตรนี้แต่ก็เดินมานะครับ เอามาเบิ่งสูตรดับหลักหน่วยดูดับหลักหน่วยบ้าง ดับหลักหน่วย สูตรนี้ก็เดินดียังบ่รู้ด้วยกัน FC ครับเดินตั้งแต่ฟังนี่ครับเนาะเดินตั้งแต่ฟังนี่เลยนะครับ ก็มาฟังนี่ยังเดินดีอยู่ งวดที่ผ่านมาดับเลข8เลขที่ออก563ครับ ผ่าน งวดต่อไปเป็นงวดที่55 55ผ่านมา55งวดแล้วครับ55งวดแล้วนะครับโดยรวมเลยนี่ ลงช่องจริงก็ โอ้เกือบปีแล้วเนี่ยน่าจะเป็นปีแล้วนะเนาะเกือบปีแล้วถ้าไม่ถึงก็เกือบแล้ว ตามนี้เลย FC สูตรนี้เดินดีมาก ดับหลักหน่วย วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่4บวกกัน3ครั้ง ครับ หน่วยครั้งที่4คือเลข9 9 3 27นะ9 3 27นะละ3 27ได้เลข7ตัวดับดับที่เลข7หลักหน่วย จะเอาอยู่ไหม งวดนี้ จะเอาอยู่ไหมเอามาเบิ่งสูตร ต่อไปนะครับ สูตรต่อไปคือสูตรที่2นะครับ สูตรนี้เพิ่งลงช่องใน4งวด งวดที่ผ่านมาดับเลข5เลขที่ออก5 6 3ครับเลข5มาหลักร้อย ผ่าน งวดต่อไปเป็นงวดที่28โดยรวมครับเนาะจะได้ตี23งวด นำลง4งวด ผ่าน วิธีคำนวณสูตรนี้ครับที่ใส่ หลักหมื่นของน้องที่1บวก4คงที่ หลักหมื่นก็คือเลข5บวก4คงที่5บวก4เป็น9ดับไปที่เลข9จะเอาอยู่ไหม ตามนี้เลย FC แต่เป็นงวดที่28ดับมาแล้ว27ทำว่าบางสูตรที่3สูตรที่3ก็ยังเดินดี เป็นสูตรเพิ่งจะลงได้4งวดด้วยกันนะครับ งวดที่ผ่านมาดับเลข1เลขที่ออก5 6 3ดับมาแล้ว27งวดครับ27งวด ผ่านดับเลข1เลข3มา ผ่าน เดี๋ยวให้มาเบิ่งวิธีคำนวณครับละวิธีคำนวณ งวดต่อไปเป็นงวดที่28ครับงวด เพิ่งนำลงเลย4งวดแต่ว่าสถิติ23งวด วิธีคำนวณตัวนี้ครับที่ใส่หลัก10ล่างบวก6คงที่นะครับหลัก10ล่างบวก6 10ล่างก็คือเลข3บวก6คงที่3บวก6เป็น9เลข9งวดนี้นะครับดับไปที่เลข9หลักหน่วย จะเดินต่อหรือไม่นะครับดับที่เลข9ตามนี้เลยสี่ เบิ่งสูตรสุดท้ายสูตรสุดท้าย ของหลักหน่วย สุดท้ายของดับหลักหน่วยสูตรนี้เคยหลุดมา หนึ่งครั้งนี่ครับงวดนี้แล้วแล้วก็ เขาเดินดีอยู่ก่อนหน้านี้เขาเดินดีหลังจากนั้นก็เดินดีอยู่นะครับยังบ่หลุดนี่ครับมาฟังนี่ก็ยังเดินดี ดับเลข5หลักหน่วยเลขที่ออก5 6 3ผ่านเป็นงวดที่54หลุดหนึ่งครั้ง งวดต่อไปงวดที่55ขอให้เดินต่อ ขอให้เดินดี อย่างนี้ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักร้อยครั้ง ที่2บวกกัน3ครั้งร้อยครั้งที่2คือเลข9 9 3 27ดับไปที่เลข7ดับไปที่เลข7งวดนี้จะยังเอาอยู่ไหมนะครับเนาะครับ เดี๋ยวว่าเบิ่งทุกๆสูตรที่ผมได้นำลงในมือนี้ให้ FC ไว้พิจารณาเบิ่งครับเนาะ ตราบใดที่สูตรเลขเด่นยังไม่ลง FC ก็อย่าเพิ่งตัดตัวเลขออกเอาแคปไว้ก่อนแล้วแคปไว้ดู ก่อน ตามนี้เลย FC ดับ 10 หน่วย 9 กับ 4 ดับหลักร้อยบน 0 กับ 5 นะครับ สูตรที่ขีดเส้นใต้ยังไม่หลุดนะครับ สูตรที่ขีดเส้นใต้สีแดงยังไม่หลุด สูตรที่ไม่ได้ขีดหลุดมาแล้วหนึ่งครั้งครับนะนี่ครับ สูตรนี้ดับหลักหน่วย 7 9 9 7 ดับหลัก 10 2 8 6 ตามนี้เลย แคปหน้าจอไว้ FC นี่งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2568 สูตรดับบนเดินดี ลงให้ FC ไว้พิจารณาก่อนครับนะ 10 หน่วย เดี๋ยวจะตามมาครับนะ วันต่อไปครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ